บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง ระบบสืบพันธุ์ ในบทเรียนนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง การสืบพันธุ์ สอง ระบบสืบพันธุ์เพศชาย สาม ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง สี่ การตั้งครรภ์และการคลอด พร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้เลยค่ะ บทนำ การสืบพันธุ์เป็นสมบัติหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่ทำให้มีการดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ไม่สูญพันธุ์ไป มนุษย์และสัตว์ส่วนใหญ่มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ซึ่งต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย โดยในระบบสืบพันธุ์ของแต่ละเพศ มีอวัยวะที่ทำหน้าที่เฉพาะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญ ได้แก่ อัณฑะ และอวัยวะอื่นๆ เช่น หลอดเก็บอสุจิ หลอดนำอสุจิ ท่อปัสสาวะ รวมถึงต่อมต่างๆ เช่น ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมลูกหมาก และต่อมคาวเปอร์ อัณฑะสองข้างอยู่ภายในถุงอัณฑะ ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศชาย และเซลล์สืบพันธุ์เพศชาย คืออสุจิ เซลล์อสุจิจะเคลื่อนจากอัณฑะมาเก็บไว้ในหลอดเก็บอสุจิ ซึ่งเป็นแหล่งให้เซลล์เจริญเติบโตเต็มที่ เมื่อมีการหลั่งอสุจิ เซลล์อสุจิจะถูกลำเลียงมาตามหลอดนำอสุจิไปยังท่อปัสสาวะ ก่อนที่เซลล์อสุจิจะเข้าสู่ท่อปัสสาวะ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิจะหลั่งของเหลวที่มีอาหารสำหรับเซลล์อสุจิ ต่อมลูกหมาก หลั่งของเหลวที่เป็นเบสอ่อนๆ เพื่อลดความเป็นกรดในช่องคลอด ต่อมคาวเปอร์หลั่งของเหลวสำหรับหล่อลื่นท่อปัสสาวะ เซลล์อสุจิ และของเหลวจากต่อมต่างๆ รวมกันเรียกว่าน้ำอสุจิออกสู่ภายนอกร่างกาย ตรงไปสุดขององคชาต เพศชาย สร้างเซลล์อสุจิได้เมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี และสร้างตลอดชีวิต ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง ประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญคือ รังไข่ และอวัยวะอื่นๆ คือ มดลูก ท่อนำไข่ ปากมดลูก เพศหญิงมีรังไข่สองข้าง ทำหน้าที่ผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง คือเซลล์ไข่ และฮอร์โมนเพศหญิงที่ควบคุมลักษณะเพศหญิง เช่น การมีเสียงแหลมเล็ก เต้านมขยาย สะโพกผาย รังไข่แต่ละข้างอยู่ใกล้กับปลายท่อนำไข่ที่มีลักษณะเป็นปากแตร ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งของท่อนำไข่ เปิดเข้าสู่มดลูก ซึ่งมีผนังหนา ประกอบด้วยกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อด้านใน ซึ่งสามารถแบ่งตัวได้ เพื่อรอรับการฝังตัวของเอมบริโอ บริเวณที่มดลูกติดต่อกับช่องคลอด เรียกว่าปากมดลูก เมื่อเซลล์ไข่เจริญเต็มที่ เรียกว่า ไข่สุก พร้อมที่จะได้รับการผสม เซลล์ไข่จะหลุดออกจากรังไข่ เข้าสู่ท่อนำไข่ เรียกกระบวนการนี้ว่า การตกไข่ โดยปกติ เพศหญิงที่อยู่ในวัยที่สามารถสืบพันธุ์ได้ หรือที่เรียกว่า วัยเจริญพันธุ์นั้น จะตกไข่เดือนละหนึ่งเซลล์ ในแต่ละเดือน ขณะที่รังไข่ สร้างไข่และตกไข่ ผนังด้านในของมดลูก จะมีการเปลี่ยนแปลงให้หนาขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมรับการฝังตัวของอสุจิ ถ้าเซลล์ไข่ไม่ได้รับการผสม จะสลายตัวไป ส่วนผนังด้านในของมดลูก และหลอดเลือดจะขยายตัวเป็นประจำเดือน การมีประจำเดือนเป็นการควบคุมโดยฮอร์โมนเพศหญิง ผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนเมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบสาม ปี จนกระทั่งหยุดเมื่ออายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี การมีประจำเดือนแต่ละครั้งห่างกันประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน หรือ ยี่สิบแปด วันโดยเฉลี่ย หรือหนึ่งรอบเดือน โดยการตกไข่จะเกิดขึ้นประมาณกึ่งกลางของรอบเดือน การตั้งครรภ์และการคลอด เมื่อมีการหลั่งน้ำอสุจิเข้าสู่ภายในช่องคลอดของเพศหญิง เซลล์อสุจินับล้านเซลล์จากเพศชายจะเคลื่อนที่เข้าไปในมดลูก แต่ตามปกติจะมีเซลล์อสุจิเพียงเซลล์เดียวเท่านั้นที่ปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ โดยนิวเคลียสของเซลล์อสุจิจะรวมกับนิวเคลียสของเซลล์ไข่ เกิดเป็นเซลล์ที่เรียกว่าไซโกต การปฏิสนธิเกิดขึ้นที่ท่อนำไข่ ไซโกตจะแบ่งจากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์ จากสองเซลล์เป็นสี่เซลล์ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นทวีคูณ จนเกิดเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า เอมบริโอ เอมบริโอ จะมีการเปลี่ยนแปลงต่อขณะเคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่ แล้วฝังตัวในผนังมดลูก เอมบริโอ ได้รับอาหาร แก๊สออกซิเจน และภูมิคุ้มกัน โดยการแพร่จากหลอดเลือดฝอยแม่ ส่วนของเสีย และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเอมบริโอ ก็จะแพร่เข้าสู่หลอดเลือดฝอยของแม่ โดยผ่านทางรกเพื่อการกำจัดออกจากร่างกายต่อไป เอมบริโอจะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงรูปต่างไปตามอายุ โดยมีลำดับการเจริญของอวัยวะต่างๆ จนมีอวัยวะครบ เมื่ออายุได้ประมาณ แปด สัปดาห์ เรียกเอมบริโอที่มีอวัยวะครบว่าฟีตัส ซึ่งจะมีการเจริญเติบโตต่อไปในมดลูกจนกระทั่งคลอด มนุษย์ตั้งครรภ์นานประมาณ สองร้อยแปดสิบ วัน หรือ สี่สิบ สัปดาห์ นับจากวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย เมื่อถึงกำหนดคลอด จะมีฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมใต้สมองกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมดลูกบีบตัวอย่างแรง และถี่ขึ้น ทำให้ทารกผ่านออกมาทางช่องคลอด